มันแต่งอะไรมากไม่ค่อยได้
นี่
สวยอยู่
แล้วมันมีคุณ
ทำมา
พญานาคห้าเศียร เยอะ เป็นไง เหมาะแด่ บุคลากรที่ชราภาพเช่นเรา
แก่คนเฒ่าคนแก่
เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในกันครับ วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนนทบุรี เทพบุตรเทพธิดานะครับ เป็นภาพปั้นนะ สวย ภาพพุทธประวัตินะครับหรือว่าภาพโบสถ์ข้างผนังเป็นภาพพิมพ์โนนนะ สวยสวยงามมาก
พระที่นี่เหมือน
เหมือนที่พม่า ออกสไตล์พม่า ศิลปะเหมือนพม่าครับปากแดงรัศมีใส่ แสงไฟ รีบระยับ เขาบอกว่ามาที่นี่ต้อง เคาะระฆังให้ครบ
300 กว่าใบมั้ง มโนรา
ป่าหิมพานต์อันนี้นาง เขาเรียกอะไรนะ มักกะลีผล
กินนารีอะไรนะ
มักกะลีผลมักกะลีผล ฤาษีกับคนทันก็จะมานั่งเฝ้ารอมักกะลีผลร่วง
ตัวอะไรนะเรียกอะไร
แล้วก็ไปเป็นเมีย
กินนารีเหรอ
นู่กินรี ที่ศาลากลางครับ เป็นปางอุ้มบาทนะ ทรงเครื่องกษัตริย์เต็มเลย ศาลากลางน้ำ โมคคัลลานะเถระขวัมปติ พระอานนท์ อานันทเถระพระอุบาลี สารีปุตโต กัสสปะ อัญญัญโกณทัญญะ ราหุล ตอนนี้โซนด้านหน้าอีกด้านฝั่งนะครับ มีพระราหูแล้วก็ ฝั่งหนึ่งมีศาลเจ้าแม่กวนอิม ถ้ามองด้านศิลปะนะ เยอะเลย ศิลปะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวยอ่ะ รุ่นเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่พระพรหมทรงอยู่อ่ะ ไม่ใช่นู่นข้างหลังนู่นอ่ะ เห็นไหม จะว่าม้า ครึ่งม้าครึ่งครุฑอ่ะ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ตัวละ 25,000 พระประธานและพระวิหาร โอ้ วัวควายตัวเล็กตัวน้อย ยังไม่โตเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเดินตลาดกันต่อครับ นี่เราอยู่ตลาดอะไรนะวัดบัวขวัญใช่ไหม จะมาดูกันครับว่าตลาดหลังโควิด เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจไหม ก็ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนี่ หอมๆทอดมันปลากาย ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แต่มันมีแต่ป้ายร้านอยู่เนี่ย อันนี้หมูเฟรนช์ฟราย กระเพาะปลาเตาถ่าน ลาบหมูทอด น้ำปั่น ขนมจีน
ตลาดยังไม่มีที่จอด
ตลาดน้ำวัดบัวขวัญ เตี๋ยวหมูต้มยำโบราณ ขนมไทย สามล้อเมืองนนท์ อันนั้นน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วม เป็นตลาดน้ำจริงๆไปแล้ว ครับ
โอ้มีนี่ด้วย
ของนะครับ ข้าวคลุกกะปิ พอได้กล้อมแกล้มครับ หลังโควิดน่าจะคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตลาดน้ำวัดบัวขวัญ ตลาดประชารัฐต้องชม ตลาดงามวงศ์วาน เอาคอหมูย่างครับ
อืม
อ๋อหมาล่าหมาล่า
แพงจัง
152อันนี้
นี่ไงเมซอนดี้อ่ะ
หมูกับเป็ดเหรอ หมูกับเป็ด
เห็นป่ะ
ปลาหอย
สนใจ
3 ไม้ 20 บาท
อะไรอ่ะ อันนี้ร้านค้าของเขาโน่นนะ
ลูกชิ้นไส้กรอก ส้มตำ
งามแบบอะไรนะเตี๋ยวต้มยำ โหทำใช่ป่ะพี่ไม่ พี่เข้านี่แล้วกัน
ส้มตำหม่อมแม่ นายป้อมเล้งชาบูอินดี้ อีสานวินเทจ 0123โอ้ นี่ไงแกงไข่ ธนกฤษฟาร์ม
เปื้อนเปื้อน
80ด้วยไงเยอะๆ
นี่ไงไม่เปื้อน120นี่มันใส่ใครวะ
เบอร์3เหรอ ใช้เบอร์5ไม่ใช่เหรอ หลายร้านนะเคย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตลาดสดแล้ว ฮะ